ตอนนี้ผมอยู่หลังถนนคนเดินบางแสนนะครับ ทุกวันศุกร์เสาร์จะมีถนนคนเดินบางแสนนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ฟ้าไม่ค่อยสวยเลยวันนี้ เดี๋ยวจะพาเดินดูแถวนี้กันนิดนึงนะครับผม เดิน เดินเร็ว เดี๋ยวจะซูมให้ดูเชิงเขาสามมุกมีร้านอาหารเยอะเลย นะ ด้านหลังเราที่เห็นจะเป็นสะพานราชนาวีนะ ที่มี ปลาหมึกยักษ์มีปูยักษ์อยู่ตรงนั้น ก็มีคนมาตกปลาอยู่ตรงนั้น เบื้องหลังเราก็จะเป็น เขาสามมุก บางแสนจัดงานปีใหม่ไหมครับ ปีนี้จัดครับผม งานเข้าดาววันที่ 31 นะครับผมมี Big Ass มามีหนุ่มกะลา มีแว่นใหญ่นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูโปสเตอร์นะครับผมสำหรับใครที่จะมาเข้าดาวบางแสนนะครับ ถ่ายรูปไว้เยอะเฮ้ย เมื่อวานนี้ไปดูไททศมิตรมาที่ วงเวียนบางแสนนะครับ นี่สำหรับงานเข้าดาวนะครับผมชมฟรีนะครับผม มีห้องพักแนะนำไหมครับ หน้าโปรไฟล์ผมมี playlist ชื่อว่าพักไหนดีไปดูหน้าโปรไฟล์ผมได้นะครับผมโซนแหลมแท่นก็จะมีบ้านพักแจ๋วเครูเบิร์ดโฮเทลเดอะเซสเอสทูนะครับผมถ้าหาดวอนภาจะมีมารีนาโรงแรมซีสตาร์อินส์โรงแรมไนท์บีชบางแสน บ้านทะเลแสนสุข บ้านจิติมารีสอร์ท แล้วก็ มารีนาโฮเทลเบต้าโฮเทลนะครับผมถ้ากลางหาดบางแสนก็จะมี เอส โรงแรม มาอามารีเปลี่ยนชื่อใหม่นะจากแต่ก่อนคือเดอะไทยเก่านะเดอะไทยรีสอร์ทนะเป็นอามารีออ่างโมอามารออิมรีนะฮะแล้วก็เยื้องๆศาลเจ้าพ่อแสนก็จะมี โรงแรมบางแสนเฮอริเทจนะครับผมหรือ บ้านพัก ตากอากาศนะครับสถานตากอากาศแสนสบายนะครับผม สามารถไปดูที่ playlist หน้าช่องผมนะแต่ถ้ามาที่โปรไฟล์หน้าช่องผมนะครับผม มันก็จะมีโลโก้แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็แตะมาอีกครั้งนึงนะฮะแต่ที่โปรไฟล์นะครับผม เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็จะมี playlist นะครับผม playlist ชื่อว่าพักไหนดีนะฮะอยู่ข้างหน้านี่นะ ไปดูคำว่า playlist พักไหนดีนะครับผม มีที่พักอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับไปดูในนี้ได้ไล่ดูผมจะผ่านป้ายผ่านเบอร์ ที่มันอยู่ในป้ายนั่นแหละนะเอาเบอร์ในป้ายนั้นโทรติดต่อนะครับไม่ต้องเอาชื่อไป search หานะเพราะว่าถ้าเอาชื่อ search หาก็ จะได้เสียเงินฟรีนะครับผมเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะนะ ก็ถ้าอยากเสียเงินฟรีก็ หาตามเน็ตนะฮะมีเพียบ มิจฉาชีพยิง ad โฆษณาซะด้วยนะเพราะฉะนั้นมันรู้ว่าเราต้องการอะไร ประหลาดนะระบบนำเราไปสู่มิจฉาชีพได้ไงวะ ระบบมันน่าจะจัดการก่อน อันนั้นจะเป็นแถวสะพานราชนาวีนะเห็นหมึกไหมตัวใหญ่ๆที่อยู่ข้างบนนั้น สะพานราชนาวีนะฮะ หลายคนมาตกปลาที่นี่ แต่ดูแลความสะอาดกันด้วยนะจ๊ะใครหั่นหัวปลาหั่น ไม่ใช่หั่นอะไรนะหั่นกุ้งหั่นอะไรที่สะพานนะฮะก็ ทำความสะอาดเอาเขียงเอาอะไรไปนะเอากระป๋องกระปุกอะไรไปนะฮะไม่ ทำให้สะพานสกปรกนะเดี๋ยว จะโดนห้ามตกเดี๋ยวจะร้องห่มร้องไห้กัน เดี๋ยวคนที่ไม่ได้ ทำอะไร ผิดแผกจะพอเดือดร้อนไปด้วยนะ สวัสดีพี่ชัยยันมาปั๊บก็ขำปุ๊บ วันนี้วันศุกร์ เสาร์จะมีถนนคนเดินบางแสนนะครับอยู่ตรงนี้ ถนนคนเดินบางแสนนะฮะ วันนี้ผมอยู่ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวผมพาเดินเล่นนิดนึงเดี๋ยวผม จอดจักรยานผมดีๆกันนะ เอามาจอดท้าทาย คนจูงไปซิ่งนะแน่เลย ผมจอดไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมขอล็อกนะเดี๋ยวพาไปเดินในถนนคนเดินบางแสนนิดนึง ไปเดินดูว่า เขามีอะไรขายกันมั่ง อันนั้นเป็นสะพานราชนาวีนะฮะ ใครสายตกหมึกตกปลานั่นไปตรงนู้นเลย ไม่ควรมาตกหน้าหาดกันนะจ๊ะเดี๋ยวจะ อันตรายผู้คนนะครับ เดี๋ยวนะผม ล็อกจักรยานผมก่อนสิ เดี๋ยวพาเดินในถนนคนเดินนิดนึง เอ๊ะ เปลี่ยนใจไม่ต้องเดิน ทะลุไปเลยดีกว่า มันจะไปแหลมแท่นเลื่อนไปที่หาดบางแสนพาไปดูที่หาดบางแสนบรรยากาศยามเย็น นะผมเปลี่ยนใจเร็วไหม เดินผ่านก็พอถนนคนเดิน เดี๋ยวเสียตังค์ เดี๋ยวซูมให้ดู ผมถ่ายรูปกันสัก 2-3 ช็อต เดี๋ยวนะถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยวจะพาทะลุไปตรงหาดบางแสน เดี๋ยวนะจ๊ะผม ถ่ายรูปก่อนนะ ภาพโอเวอร์เกินไป เราไปต่อดีกว่า
ข้างในเลยครับ ข้างในเลย
คนเริ่มมาแล้ว เราก็เริ่มไปแล้วดีกว่า วันนี้ตู่สองไม่เปิดเหรอตู่สอง เราจะถ่ายรูปสักหน่อยตรงนี้ไม่มีมุมถ่ายเลย มีแต่รถเต็มไปหมดเลย เราจะไปที่หาดบางแสนกันนะครับผมรถเริ่มมากัน โอเค ไปดีกว่า ซูมอยู่แล้ว ไปหาดบางแสนนะฮะตอนนี้รถยังไม่ติดนะแต่ก็หาที่จอดยาก ผมอยู่ตรงข้าม รองเช แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็น ถนนคนเดินบางแสน จะมีทุกวันศุกร์วันเสาร์นะครับผมถนนคนเดินบางแสน เดี๋ยวจะถ่ายรูปป้ายถนนคนเดินหน่อย อู อุส อู รอกันนะเราถ่ายรูปกัน มุมกล้องเอียงๆไปกัน เดี๋ยวเราจะมุ่งต่อไปที่โอ้ ภาพใช้ไม่ค่อยได้เลยวะ ถ่ายภาพตอนกลางคืนนี่ ถ่ายยาก กล้องเราก็ซูมไม่ได้เลือกมุมลำบากอีกนะฮะ ของขายมีทุกวันไหมครับถนนคนเดินบางแสนมีทุกวันศุกร์วันเสาร์นะครับผม ถนนคนเดินบางแสนมีทุกวันศุกร์วันเสาร์ ตลาดวอนปาร์คมีทุกวันตอนเย็น ตลาดปาร์คอินมีพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับผมถนนคนเดินมีทุกวันศุกร์วันเสาร์นะครับผมตลาดปาร์คอินมีพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับผม ตลาด วอนปาร์คที่หาดวอนภามีทุกวันนะครับผม ถนนคนเดินบางแสนมีทุกศุกร์เสาร์ ตลาดปาร์คอินมีพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็รถเริ่มมาแล้วเริ่มจะจอดกัน อีรุงตุงนางกันแล้ว เราก็หาที่ถ่ายรูปรอตรงนี้ก่อน สักเล็กน้อย คนยังไม่ค่อยเยอะนะรถยังไม่ติดเนี่ย ไม่งั้นรถติดเพียบแล้ว น้ำกำลังลงนะช่วงเย็น ห้ามตกปลา ให้ดูมุมนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้ก่อน โอเคถ่ายเสร็จละ เดี๋ยวไปกันต่อ น้องแจ็คยังอยู่เลยไหมน้องแจ็ค โจ๊กป้าแมว คุณกบอบอบสวัสดีค่ะเทศบาลประกาศเรื่องวันที่31ยังคะ ว่าจะจัดงานที่แหลมแท่นมีคอนเสิร์ตไหม อ่ะนี่นะครับผมบางแสนจะมีเขาดาววันที่31นะครับผม เดี๋ยวผม เอาโปสเตอร์ให้ดูนะครับผมวันที่31นะครับบางแสนเขาดาวเตรียมแคปไว้นะใครอยากจะมางานเขาดาวนะจ๊ะ แคปไว้ได้นะจ๊ะนี่เห็นไหม บางแสนเขาดาว วันที่31มีหนุ่มกะลา มีบิ๊กแอดปิดท้ายนะครับ มีแว่นใหญ่มีซีด็อกมี No One Else นะครับผมที่31ธันวาณลานอเนกประสงค์แหลมแท่นนะครับเริ่ม 17.00 น.เป็นต้นไป ใครอยากรู้ไหมว่าวันนั้นฮาฤโหดแค่ไหน ผมลงไว้ใน Facebook อ่ะ สวัสดีเจ๊ไก่ เจ๊ไก่ โอ้ยยุงเยอะว่ะ ยุงเยอะจังวันนี้ วันละกักวันละแบนนะเจ๊ไก่ เดี๋ยวมันจะไปต่อ ขอบคุณนะครับผม เอาก็จะเข้าเราก็จะไป เราไปตรงอื่นก็ได้เราเป็นจักรยานเราหลบให้ เดี๋ยวจะไปชแวบดูที่หาดบางแสนนะครับผม วันนี้รถยังไม่ค่อยเยอะ หรือคนเขายังไม่หยุดกันเขา เตรียมหยุดทีเดียวปีใหม่เลยหรือเปล่า รอเลี้ยงโจ๊กอ๋อเหรอ เดี๋ยวน้องแจ๊คกินโจ๊กเหรอ เลี้ยงโจ๊กนี่นะโอ้ มันไม่ใช่ของกินของผู้ชายนะน้องแจ๊ค ผู้ชายวัยรุ่นอย่างเราจะกินโจ๊กนี่นะ โอ้ มันต้องเป็นกระป๋องสักกระป๋องสิ แต่บอยแหลมแท่นล็อกหนึ่งเก็บยังมีแต่บอยนะ สวัสดีครับ ไปแวะแหลมแท่นล็อกหนึ่งตะบอยกันสิ ตะบอย กลับยังตะบอย ช้านะจอดก็ได้ เขากำลังเท พื้นเทอะไรอยู่ตรงนี้ เราอยู่หน้าร้านข้าวหน้า ไปล็อก หนึ่ง ตะบอยก่อนนะ ตะบอยเก็บข้าวของแล้ว โอเคโอเค โอ้โหมีการนั่งกินโจ๊กซะด้วยเราถ่ายรูปแถวนี้แหละ คลื่นแรงไหมคะน้ำใสไหมคะ คลื่นไม่แรงน้ำก็ดูดีอยู่นะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะ ไม่มีอะไรถ่ายเลย แหลมแท่นล็อกหนึ่งนะฮะ เขากำลังทำพื้นกันอย่าง รวดเร็ว สายตกปลานี่เข้ามาแถวนี้กัน น้องแจ๊ค เอาไปเลี้ยง อะไรสักกระป๋องได้ไหมน้องแจ๊ค คุณพี่ต่อโต้งสวัสดีนะครับผมพี่ต่อโต้ง ไปได้ปะลุงอะเมียให้มาหรือยังลุงอะ เมียให้ออกจากบ้านแล้วเหรอลุงเล็ก ว่าจะไปวันนี้คนเยอะไหมครับไม่เยอะนะครับผมเดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อน ได้นะเออเหรอ <laughs> กินโจ๊กไปกินโจ๊กไป แจ็คมากับเพื่อนเรามาคนเดียวนะ โจ๊กป้าแมวนะครับโจ๊กไปจับป้าแมวนะ วันนี้ผมไม่มาผมไม่ไปไหนไกลผมจะ โผล่มาแถวๆนี้ก็พอแล้ว เนี่ยพามาดูตรงนี้ บรรยากาศยามเย็น ผู้คนเยอะไหม เฮ้ยทำไมน้ำเป็นสีนะ มันเป็นสีขาวเลย วันนี้เบาๆนะดีครับ
สวัสดีครับ กินข้าวเพิ่งเสร็จเลย
แล้วฮะ
คนน้อยมากเลยอ่ะพี่วุฒิทำไมที่ ถนนคนเดินน้อยมาก
ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะปกติวันนี้ต้องคนต้องรถติดแล้วนะ
ใช่ต้องเยอะ
ไอ้มาคนเดียวเหรอ
งงมาก แฟนอยู่
อ๋อแล้วพักที่ไหน
ยูเจเหมือนเดิม
อ๋อโอ้โหก็ไกลเหมือนกันนะมอไซค์ใช่ไหม
มอไซค์
อ๋อสบายสบาย UJ มันคืนเท่าไหร่
ของผมจองผ่าน Agoda มันประมาณคืนละ500
อ๋อเหรอถือว่าถูกนะ
หนึ่งแบงค์ม่วงมีทอนเอางั้นดีกว่า
อ๋อดีดี UJ Apartment โอ้ใกล้ๆวงเวียนใกล้ๆเบอร์ด็อกใช่ไหม
ใช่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 
อ่า
ซอยข้างหลังทะลุมาก็
อ๋อ
เข้าเมอร์ด็อกได้เลย
อ่า มากี่วัน
กลับพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้อะไรวะไวจัง
ก็มาวัน พฤหัส
อ๋อ
พฤหัสศุกร์
อ๋อ
พรุ่งนี้กลับ
อ๋อ
เสาร์
เหรอ แล้ววันเขาดาวมาอีกไหม
น่าจะ
อ๋อ
คงไม่ไปไหนอ่ะคงมานี่แหละ
เหรอถ้า มาบ่อยคุ้นชินแล้วก็มาเรื่อยๆเหรอ
มาทุกเดือนนะพี่วุฒิ
เราทำงานอยู่ที่ไหนนะ
จน ผมทำงานอยู่ไอสตูดิโอ
เหรอ ของที่ชลบุรีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ของคนละ
เหรอ
dealer กัน
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไอสตูดิโอเซเว่นพวกเราเพิ่งไปถ่ายอะไรให้เขาตรงท้องเดือนก่อนเนี่ย
ใช่ใช่เห็นอยู่ ยังแบบเอ้าไปถ่ายอันนั้นคนละ dealer ป่ะอะไรเงี้ย
เออใช่เขาติดต่อมา
เห็นอยู่ แต่วันนี้คนน้อยจริง
คนน้อยแปลกๆอยู่คือทุกอย่างแปลกหมดเลยขนาดท้องทะเลจริงๆมันต้องใสนิ้งแล้วตอนนี้ก็กลับมาคุณ
ถามว่าใส่ไหมมันก็ใส่แต่ว่านิดนึงใช่
ก็อันนี้พอได้พอได้ แต่จริงๆอ่ะหน้านี้มันไม่มีฝนไม่มีอะไรแล้วไงฝนยังมาเมื่อวานเรายังโอ้
แต่เมื่อวานอ่ะโชคดีแล้วที่เมื่อวานไปนั่งกินอยู่
ประหลาด เหรอ
บูฟินมันฟ้าฟื้อมันได้แหละ
อ๋อ บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมาก
แต่วันนี้ถ้าไปนั่งกินวันนี้จบเลยอ่ะ
ใช่วันนี้ก็ไม่สวยฟ้าก็ไม่ค่อยสวย
ไม่สวยเลยจะไม่ได้รูปแบบเมื่อวานเลย
เออ เออเดี๋ยว
แต่เมื่อวานมันถ่ายนิดเดียวส่วนใหญ่เน้นถ่ายวิว
อ่าเออ
คือสวยจริง
อือฮะ
คือ <coughs> มองจากทางเข้าอ่ะ
อ่าฮะ
ดูเหมือนร้านไม่มีอะไรอะ
ใช่ใช่แต่วิว location มันดีอ่ะเราก็ยังไม่เคยไปนั่งเราไปนั่งแต่ตรงอะไรนะไอ้คาซาโทบิก้าตรงนั้นตรงสะพานราชนาวีแล้วก็โจรสลัด
แต่พอลงไปแบบ อ๋อ ตรง
แต่ลงตรงนั้นเราว่าวิวน่าจะเท่กว่า
คาซ่าไม่สวยกลายเป็นบูฟินสวยกว่าเยอะเลยพี่วุฒิเพราะแบบ
อืม อืม เออ เออ
มันตรงนั้นมันเป็นหินธรรมชาติเลยมันเป็นหินก้อนใหญ่เลยอะ
อ่าอ่าใช่ใช่ มันดูลับๆด้วยนะตรงนั้น
แล้วมันดูแบบยื่นลงไปใช่แบบ
เออ แล้วมีดนตรีสดด้วยใช่ไหมแจ๊สนะ
มี เดี๋ยวเห็นวันที่26มั้งเขามีคอนเสิร์ต
อ่าฮะเหรอของในบูฟิน
มี ใช่ใช่มีอะไรวะ
อ๋อ
มีไซฟารินไฮมี
เหรอ
พีทพีระ
โอ้โหมันงาน
มีต้ามิสเตอร์ทีม
เหรอ
แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งว่าจำไม่ได้มันมีสี่คน
อ๋อมันทำอีเวนต์ด้วยนะ
ใช่มีคอนเสิร์ตสี่คน
location ดีอืม ของแพงไหมอาหารแพงไหม
ผมว่าก็
หมดไปเท่าไหร่วันนี้
อย่าง เมื่อวานหมดไปประมาณ1,500
เหรอ
ของบางอย่างกับข้าวบางอย่างก็ 350
อ๋อ อ๋อ
200กว่าบาท100 กว่าบาทอะไรเงี้ยแล้วแต่
อืมอืม ก็ถือว่ากลาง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 ๆอืมอืม
กิน แต่บริการดีมาก บริการดีมาก
ใช่ใช่ดู
วิวดีมากโคตรดีโคตรดีพี่วุฒิบอก
อืม ดูอลังการเหมือนกันอืม
คือแบบมันได้เปรียบตรงที่แบบว่าถ้าตรงคาซ่ามันจะเป็นแบบเหมือนหาดจำลอง
อืม อืม
เป็นแค่แบบทู่ๆอย่างนี้ใช่ป่ะแต่อันนั้นคือแบบเหมือนมันเป็นก้อนหินใหญ่ๆ
อืม อ่าฮะ
แล้วเขาไปเทปูนเพิ่มหน่อยหนึ่งมันก็เลยได้พื้นที่ขึ้นมาอีก
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งแบบมันดีมาก
นี่ก็คอนโดตรงนั้นอ่ะข้างบน13 ล้าน
ใช่ แล้วมันมีแบบว่าเป็นคาเฟ่ด้วยนะเขาไม่ได้เป็นร้านอาหารอย่างเดียวใช่มันมีไปนั่งกินคาเฟ่
เหรอ อ๋ อ ชิวๆนั่งดื่มนั่ง
ขนมก็อร่อย
drink นี่นะเออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ขนมอร่อย
เออ
confirm
แล้วกินเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็หาขับรถเล่นไม่รู้จะไปไหน
เหรอ เหรอหาดวอน <laughs> ก็คือก็ต้องหาดวอนละมั้ง
แต่เมื่อ วานไปมาก็เงียบ
เหรอวันนี้ตอนเย็นมันน่าจะก็คือเหรอ
เงียบ เงียบมากผมยังแบบ
เออวันศุกร์น่าจะเริ่มมีแล้วมั้งคนแล้วว่า
หรือว่ามันจะกลางเดือน แต่
ไม่ไม่ไม่ถ้าจะเริ่มเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์
เอาจริงๆเข้าเดือน เดือนเนี้ยมัน
เดี๋ยวนี้ก็แปลกๆมา
มันเงียบมาตั้งแต่วันที่หนึ่งละ
ตั้งแต่เราสู้รบปรบมือกันแล้วตั้งแต่เรื่องรัฐบาลนั่นนี่นู่นบางคนจะได้ <laughs> เออไม่ได้
ใช่ เออพอเฟสสองไม่ได้ปุ๊บจบเลย แต่มันเงียบจริงนะซึ่งปกติ
<laughs> เออใช่ก็นั่นเอง
ผมไปเดิน
ปกติวันวันอย่างนี้มันต้องรถติดจอกันแล้ว
ใช่แล้วต้อง walking ต้องแบบโหแต่นี้แบบไปเดินแบบ
คนก็ทะลุทะลวง เออ
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เออ
แปลกใจมาก
ตอนเย็นก็ทะเวนหาของกินต่ออีกแล้ว
เดี๋ยวไปเดิน
walking เออตรงนั้นหัวนาปาร์คหัวนาปาร์คอืม
วอเตอร์พาร์คแป๊บหนึ่ง แต่ก็คนไม่ค่อยเยอะจนแบบแอบแปลกใจ
อืม ก็ดีแล้วดีแล้วจะได้ไม่ต้องแย่ง
เออแต่ก็ดูไม่วุ่นวายดี
เออ
คนอาจจะเยอะตรงนู้น
เออ เออโอเคไว้เจอกันไว้เจอกันพี่ก็จะกลับแล้วเออครับ
ได้ได้ได้ครับพี่วุฒิ เดี๋ยวไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะกลับแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนมาเนี่ย
เพราะมันเงียบใช่ไหมมันดูแบบ
เดี๋ยวเพื่อนมาเดี๋ยวออกไปนั่งกินนู่นแถวร้านประตุ่มแหละอยู่ที่ตรงซอยสองเออ
อ๋อ ได้ได้ถ้ายังไม่อะไรเดี๋ยวผมเผื่อแวบๆไป
เออตู่ซีฟู้ดหน้าเซเว่นซอยหนึ่งเรากินที่ตู่ซีฟู้ดนั่นแหละเออ
ได้ได้ ได้ได้ได้เพราะว่าแกมากด
เออโอเค เอาล่ะเออไว้เจอกันไว้เจอกัน
ให้ติดตามอยู่ ได้ได้ได้ครับพี่วุฒิเจอกัน
<laughs> ครับผมครับผม
ปิดไลน์แล้วเนาะ
ยัง <laughs> งั้นเราก็เอาแต่เสียงกันเลย รถเทมาก ย้อนกลับไป เดี๋ยวเราเนี่ยไป ร้านป้าตุ่มสักช่วง อีกสักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ นี่นะกลับเข้าบ้านแล้วก็ เอ๊ะแวบๆพี่ป๊อปหรือเปล่า ผมจะกลับแล้วนะจ๊ะ ไว้ว่ากันนะครับผมไม่ได้ดูหน้าจอนะครับพอดีเจอน้องแจ็คก็เลย เสวนาฮาเฮกันนิดหน่อยนะ น้องแจ็คพักอยู่ UJ บอกจอง Agoda ประมาณ500UJ อพาร์ตเมนต์อยู่ตรง แถวแถวเลยเบอร์ด็อกไปนะ ตรงนั้น ไม่ได้วิวนะแต่ว่าก็น่าจะสะดวกดี สำหรับใครที่ ไม่ เน้นมานั่งริมหาดนะ ไม่ต้องเห็นทะเลนี่ก็ เป็นพวกอพาร์ตเมนต์พวกอะไร แบบนี้ก็ได้นะครับผม UJ Apartment โอเคไปแล้วไว้ว่ากันนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปในซอยนี้ซอยนี้ก็มีที่พักเยอะนะ น้องแจ็คเปลี่ยน สไตล์มาพักแถวนี้ได้นะเนี่ย มันพักแจ๋วเนี่ยเห็นไหม เหลืองๆเนี่ย มันพักแจ๋วก็400 500เหมือนกัน มันพักแจ๋วเคลลี่รูมเบิร์ดโฮเทลเนี่ยในซอยนี้ แจ๋วเกสต์เฮาส์เนี่ยเห็นไหม นี่คนนี้เขาก็รับสมัครอยู่ <laughs> รับสมัครคนพักอยู่ รับสมัครอยู่คนพัก Bird Hotel นะ มาริโค นะฮะ แล้วก็จะมี ร้าน ลุงนวลซีฟู้ดและเจ้ากาฟิล เรามาปิดที่เจ้ากาฟิล กาฟิล ฟิล อะไรเจ้าฟิล มีปัญหาอะไรเจ้าฟิลนี่เจ้าฟิลมันเป็นแมวประจำถิ่นแถวนี้นะฟิลยิ้มหน่อย ฟิลยิ้มหน่อย ฟิล ยิ้มหน่อย <laughs> โอเคลาไปกับเจ้าฟิลแล้วกันนะครับผมไป